ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อดวงรายเดือนเมษายน มาเช็คกันดูนะคะว่าในเดือนเมษาที่จะถึงนี้มีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราเป็นพิเศษบ้างนะคะ เลือกกองไพ่สามกองตุ๊กตาสามตัว ชอบกองไหนคลิกลงไปดู Time Stamp ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วไปเช็คกันเลยว่าเมษานี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่หนึ่งในหัวข้อดวงรายเดือนเมษายน มาเช็คพลังงานกันดูนะคะว่าเมษายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เรื่องราวนะคะมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาแน่นอนว่ามีเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีมันมีเรื่องที่ตัวเราเองยังติดกับดักของภาระหน้าที่หลายๆสิ่งที่เราต้องแบกรับ แล้วมันก็ทำให้ความรักเนี่ยมันนิ่งนะคะเราไม่สามารถที่จะแสดงออกในแบบที่เรารู้สึกจริงๆ หรือไม่สามารถที่จะพูดตรงๆในคำว่ารัก หรือการแสดงออกกับคนรักได้อย่างเปิดเผย มันยังมีการโกหกหลอกลวง หรือว่ามีการหลีกเลี่ยง บางสิ่งบางอย่าง ที่เราไม่อยากทำให้เขาเสียใจ และเป็นกังวลนะคะ ด้วยหน้าที่ด้วยภาระด้วยความเหนื่อยยากในชีวิต หลายๆสิ่งทำให้เราต้องนิ่งกับ ความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าเดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่ มันเหมือนเราจะต้องเลือกบางอย่างแล้วนะ ระหว่างการงาน การเดินทาง การตัดสินใจนะคะ สิ่งที่เราเคยหลีกเลี่ยงมานานเนี่ย มันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเลือก ว่าเราจะแลกชีวิตกับการทำสิ่งไหน บางคนอาจจะงานหนักมากนะคะ ไปหาคนรักไม่ได้สักที บอกว่าจะไปตอนนี้แต่ก็ต้องเลื่อนตลอด แต่ช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะ มันเหมือน คุณจะต้องลงมือทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ต้องชำระล้างความกลัวในใจและเลือกพัฒนาเส้นทาง ของตัวคุณเองนะคะ มันมีไพ่วิบากกรรมเนาะ เป็นลักษณะเหมือน judgment นะคะ เป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องเข้ามา ตัดสินใจเคลียร์กับเรื่องราวบางสิ่งให้มันจบไปนะคะ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นรูปธรรมกับเขาสักที แล้วก็มันมีดอก Forget Me Not กับดอก Hydrangea นะคะ ซึ่งหมายถึงก่อนที่เราจะให้อภัย เราต้องเข้าใจกันก่อน ดังนั้นบางครั้งอะค่ะ ถ้าหากคุณทำอะไรไม่ดีไว้ หรือว่ามีส่วนไหนที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับคุณ แล้วก็บางทีมันอาจจะต้องมีการไปพูดคุยสื่อสาร หรือว่าไปทำให้อีกฝ่ายอะค่ะ เข้าใจในสิ่งที่เราเลือก ในสิ่งที่เราทำ แล้วมันก็มีเรื่องที่เราจะต้องปรับความเข้าใจกันก่อน บางครั้งมันมีความหึงหวง มีความรู้สึกลึกๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ จากความระแคะระคายใจที่อีกฝ่ายมาจับอะไรบางอย่างได้ หรือว่าตัวคุณเองอะค่ะ ได้ไปรับรู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณต้องตัดสินใจ แต่ก่อนที่คุณจะเลือกอะไรลงไปก็ตามนะคะ อยากจะให้ถามไถ่หรือว่าพูดคุยกันก่อน เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจ ว่าอีกฝ่ายเขาคิดอะไรถึงได้ทำแบบนั้น ไม่อยากให้เหมือนตัดสินไปโดยที่ลืมความทรงจำดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันมานะคะ พลังงานกองไพ่เนี้ย มันมีได้สองกรณีนะ กรณีแรกก็คือ คุณเป็นฝ่ายกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักเอาไว้ อยากจะให้มีการ action มีการลงมือทำในการจัดการกับปัญหานั้นให้มันจบสักทีนะคะ จะได้ไม่ต้องมาทำตัวแบบเจ็ดดาบนะคะ ทำอะไรก็ไม่บอก ทำอะไรก็ไม่พูด ทำให้อีกฝ่ายเขานอยไปแล้วนะคะ การที่คุณนิ่งไปมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันเสียหายอยู่เหมือนกันนะ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือ มีคนในความสัมพันธ์ของคุณที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นการทำอะไรลับหลังนะ เป็นการไม่ให้เกียรติหรือว่าไม่สอบถามพูดคุยกันก่อนตัดสินใจ สิ่งเหล่านี้อยากจะให้เหมือนเราใจเย็นๆ แล้วก็คุยกับเขาถามเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเพราะอะไรนะคะ เพื่อที่จะคลี่คลายความรู้สึก แล้วก็กลับมาเยียวยาหัวใจของเรา ให้มันแข็งแรงพอที่จะสามารถเลือกและตัดสินใจในเส้นทางของเราเองได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนนะคะ กองนี้จะต้องเลือกในเดือนเมษาว่าคุณจะตัดสินใจยังไงกับชีวิต คุณอาจจะทำแต่งานมาโดยตลอดนะคะ แล้วตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย และรู้สึกว่ามันจะต้อง move on ไปสู่อะไรที่มันดีกว่า หรือคุณอาจจะอยากไปหาคนรัก แต่ยังติดการงานทำให้ไปไม่ได้ มันเหมือนคุณต้องตัดสินใจอะค่ะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณจะต้องเลือก และแลกความพยายามกับสิ่งนั้น มันมีไพ่ความเป็นหยินหยางนะ สิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำเนี่ย มันต้องใช้ทั้งศักยภาพของความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ใช้การเคลียร์ใจของคุณเอง จากปัญหานะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่ บางครั้งมันมีเรื่องเก่าๆในอดีตเนาะที่ยังติดตาตึงใจ ยังเจ็บปวดแล้วก็เก็บเอาไว้ ซึ่งมันไม่มีผลดีกับความสัมพันธ์นะคะ บางคนปิดเงียบไม่กล้าบอกเรื่องในอดีต แล้วก็เหมือนนิ่งไปเพราะว่าเก็บไว้เป็นความลับของตัวเอง และสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันไม่ก้าวหน้า มันยังยืดเยื้อคาราคาซังอยู่ ก็อาจจะต้องกลับมานะคะ ว่าเราจะเคลียร์ตัวเองจากปมในอดีตได้ยังไง เพื่อให้เรามีความ ปล่อยวาง อภัย เรื่องราวเก่าๆในความทรงจำเดิมๆ แล้วสามารถ move on ไปสู่เส้นทางความรัก ที่มัน จริงจัง ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็ไว้วางใจกันได้จริงๆ เพราะว่าคนที่เลือกกองนี้ค่ะ มันยังมีจุดที่คุณ ติดบางสิ่งบางอย่างในอดีต เป็นปมจากคนรักเก่าก็ได้ ปมจากความสัมพันธ์เก่า ปมจากชีวิตพ่อแม่ครอบครัวได้หมดเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแล้วที่เราจะต้องมาเยียวยามันให้หายขาด เพราะงั้นเดือนเมษาค่ะ คุณจะ move on หรือว่าจะตัดสินใจเลือกอะไรเนี่ย มันต้องเหมือนกลับมาคลี่คลายประเด็นในใจก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่ติดชะงักอยู่กับความกลัว เมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวค่ะ การจะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่าง มันจะไม่ได้รับอิสระ แล้วก็ไม่ได้เลือกจากปัญญาภายในจริงๆ เราจะเลือกจากความกลัวเพื่อปกป้องใจเราเอง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้หรือว่ารู้สึกดีกับมันจริงๆ ดังนั้น มันจึงทำให้คุณมีสิทธิ์ที่จะ ย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องเก่าในอดีต เลือกแบบเดิม พังเหมือนเดิม หรือเลือกในสิ่งที่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เพราะงั้นถ้าหากใครที่รู้สึกว่าจุดติดความกลัวของคุณมีเยอะเนี่ย แล้วคุณไม่สามารถก้าวผ่านมันได้ แนะนำให้มาโคชชิ่งนะคะ ยังคงเปิดรับการโค้ชอยู่เพื่อคลี่คลายประเด็นปัญหาภายในใจ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะ มันค่อนข้างสำคัญกับอนาคตความรักและการงาน เพราะว่ามันมีสิ่งที่ควบเกี่ยวข้องกันอยู่ในนี้นะ คุณอาจจะติดปัญหาเรื่องการงานการเงินที่มันส่งผลกับความรัก พอเงินไม่ดีงานไม่โอ ก็ไม่กล้าสื่อสารกับคนรัก มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน เพราะงั้นหลายๆอย่างอะค่ะ มันเหมือนควบเกี่ยวกันไปหมดเลย แต่ว่ามันจะเป็นเดือนที่คุณต้องตัดสินใจเพื่อก้าวออกจากความกลัว ความทรงจำในอดีต และเยียวยามันให้หายขาด เพื่อที่คุณจะได้ move on นะคะ ไปสู่สิ่งที่คุณปรารถนา ชีวิตที่คุณต้องการ แล้วก็หนทาง ที่จะนำคุณไปสู่วันข้างหน้าที่ดีกว่านะคะ หลายๆอย่างค่อนข้างจะประเดประดัง แล้วมันส่งผลกับความรักความสัมพันธ์เนาะ เพราะงั้นลองกลับมาใคร่ครวญประเด็นในใจนะคะ เมื่อไหร่ที่ข้างในเราคลี่คลายเนี่ย ปัญหาข้างนอก มันจะไม่ใช่เรื่องที่แก้ยากอีกต่อไปอะค่ะ เพราะว่าข้างในใจเราชัดแล้วว่าเราต้องการอะไร ก็จะเหลือแค่การลงมือทำเนาะ แต่ว่าคราวนี้หน้าไพ่เดือนเมษานะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนเราต้องคลี่คลายจิตใจก่อน ให้อภัยกับเรื่องเก่าๆ ความทรงจำที่เจ็บปวด เพื่อที่จะ สามารถ ซื่อตรงกับหัวใจของตัวเอง และการตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องในแบบที่คุณปรารถนาได้อย่างแท้จริง แล้วคุณจะมีพลังนะคะในการลงมือทำ เพราะมันก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละ เดือนเมษาเนี่ย การเยียวยาจิตใจ แล้วก็การลงมือทำให้เป็นรูปธรรมชัดเจน ต้องเลือกและตัดสินใจ ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็การงานด้วยนะคะ เพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกันเนาะ เวลาที่ งานดีเงินดีนะคะ ความรักก็เหมือนจะปลอดภัย แต่เมื่อไหร่ที่งานไม่โอเคเงินไม่ดีเนี่ย มันก็เหมือนจะมีปัญหาในเรื่องความรักไปด้วยนะคะ เพราะงั้นให้ระวังนิดนึง เครียดกับการงาน ก็เคลียร์ที่การงานก่อน อย่าเอาไปลงกับความสัมพันธ์นะคะ และใครที่ต้องการดูดวงหรือโค้ชส่วนตัวสามารถทักทายมาตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อดวงรายเดือนเมษายน มาเช็คพลังงานกันนะคะ เมษายนนี้จะเกิดอะไร ช่วงเดือนเมษานะคะ ค่อนข้างจะอาการหนักเลย ไพ่ดาบมาเพียบเลยค่ะ มันจะมีเรื่องของความรักซ้อนนะ รักซ้อนทับ หรือว่าการเอาชนะการแข่งขัน จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้มแข็งมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ย ต้องจัดสรรจัดการ แล้วก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งอะค่ะ กว่าที่ปัญหาเหล่านั้นจะผ่านพ้นไปได้ และมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของคุณด้วยนะคะ เรื่องของความเจ็บปวดรักสามเศร้า หรือว่าสิ่งที่ เรายังคงรอคอยใครบางคนที่ทำให้เราเจ็บไป มันมีเรื่องราวข้างในใจอะค่ะ ที่อาจจะต้องเจอกับประเด็นของการเคลียร์ใจตัวเราเอง ทั้งหมดนี้จะเป็นบทเรียนนะคะ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อไหร่ที่เราสามารถสะสางความทรงจำในอดีต หรือว่าความเจ็บปวดเหล่านี้ไปได้ มันจะเป็นเวลาที่เราจะได้ค้นพบพรสวรรค์บางอย่าง หรือว่าโอกาสบางโอกาสในชีวิต ที่เราสามารถจะ ทำให้มันเต็มที่อะค่ะ ในเส้นทางของเราเอง เป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราต้องเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ มิตรภาพ การแข่งขัน อะไรพวกนี้ แน่นอนว่ามันจะมีเรื่องที่ตัวเราเองอะค่ะ ต้อง ปล่อย ปล่อยความรู้สึกพวกนั้นออกไป และถ้าหากคุณมีคนซ้อนสองคนในความสัมพันธ์แล้วคุณต้องเป็นฝ่ายเลือกแล้วก็นะคะ เขาบอกว่าให้คำนึงถึง ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกเป็นสิ่งที่สำคัญ มันอาจจะไม่ได้สำคัญว่าเราอยู่กับใครมานานแค่ไหน แต่ช่วงเวลาสั้นๆที่แสนมีความสุขนั้นมันค่อนข้างสำคัญค่ะ และอยากจะให้เราภูมิใจในเส้นทางของเราเอง ไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไร ขอให้มีความสุขุม และมุ่งในเส้นทางที่จะสามารถพัฒนาจิตใจของเราให้เติบโตได้เสมอ มันไม่ได้สำคัญว่าคนอื่นจะมา คนอื่นจะไป หรือคุณจะ ไปซ้อนทับใคร หรือใครจะมาซ้อนทับคุณ แต่สิ่งที่สำคัญในเดือนเมษาคือจิตใจของเราต้องเรียนรู้ที่จะเติบโตให้ได้ ท่ามกลางปัญหาและเยียวยาความเจ็บปวดทั้งหมด ที่เราได้ค้นพบจาก ความสัมพันธ์และความทรงจำครั้งนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นประเด็นในครอบครัวเลยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเหมือนไปเจอว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วอะไรพวกนี้ แต่สิ่งเหล่านี้ค่ะ เขาค่อนข้างเน้นย้ำนะว่า เมื่อคุณผ่านมันไปได้และเรียนรู้ที่จะเข้าใจเพื่อพัฒนา ให้ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่เคยได้รับ แต่มันจะไม่เป็นไรถ้าสุดท้ายเราจะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณมีคุณค่าเสมอและคุณเป็นคนสำคัญสำหรับตัวคุณเองเสมอ อย่าลืมตัวเอง ไม่ว่าเราจะรักใครอะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรัก ตัวของเราไปพร้อมๆกับความสัมพันธ์นะคะ สิ่งนี้จะเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณก้าวผ่านให้ได้ในเดือนเมษายน ขอให้ฟังเสียงภายในใจให้มากๆค่ะ และตระหนักว่า คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่การตัดสินหรือการเลือกของคนอื่น อยู่ที่การมองเห็นของตัวเราเองเสมอนะคะ เดือนนี้เมื่อคุณก้าวผ่านพ้นปัญหาแล้ว มันจะกลายเป็นการ move on ที่คุณจะ ค้นพบทางออกของชีวิต และมีเหมือนกับ อาจจะเป็น skill เนาะที่สามารถจะไปช่วยเหลือผู้คน หรือสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ค้นพบ เป้าหมายชีวิตบางอย่าง อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่ง มันเป็นภารกิจที่คุณต้องก้าวผ่าน โจทย์นี้ไปให้ได้ก่อน แล้วคุณจะค้นพบความสุขในเส้นทางของคุณเองนะคะ เพราะว่าไพ่จบเป็นสิบถ้วยมันดีนะ แต่ว่าก่อนที่จะจบเนี่ย เราต้องฮีลใจเรานะคะ ให้มีพลังใจในการพัฒนาใจตัวเองก่อน แล้วชีวิตนะคะ มันจะค้นพบเส้นทางของมันเองนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมารับการโค้ชหรือการดูดวงส่วนตัวเพื่อปลดล็อกคลี่คลายปัญหาในใจที่เรายังหาทางออกไม่เจอ ก็สามารถทักทายตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สามในหัวข้อดวงรายเดือนเมษายน มาเช็คพลังงานกันนะคะว่าเมษานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ในเดือนเมษานะคะจะเป็นช่วงที่เหมือนกับ เจอเรื่องราวนะคะที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญา การจดทะเบียน การเซ็นเอกสารนะคะ หรือว่าเรื่องที่เป็นเหมือนกับการขึ้นลงขึ้นศาลอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ เอกสารนะคะ มันมีเรื่องราวบางอย่างที่ตัวคุณเองกำลังหนักใจนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัว คนรักลูกๆ หรือว่าปัญหาในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดที่เหมือนเราจะต้องเยียวยาบางสิ่ง เพื่อที่จะ ดำเนิน หน้าที่ สิ่งที่เราต้องทำให้ลุล่วงนะคะ มันมีจุดที่เหมือนเราไม่สามารถจะปฏิเสธการช่วยเหลือคนในครอบครัวได้เลย และมันยังเป็นปัญหาที่เราต้องตัดสินใจอะค่ะ ระหว่าง การ เลือกทำสิ่งที่ถูกใจกับสิ่งที่จะช่วยเหลือคนรอบข้าง เพราะงั้นมันเหมือนเราจะต้องมีการปรับตัวบางสิ่งบางอย่าง กับเรื่องของการเงินคดีความการทะเลาะเบาะแว้ง ปัญหาของมรดกทรัพย์สินในครอบครัวก็ได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราจะต้องรอบางสิ่งบางอย่างในการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ต้องไปแก้ไขโจทย์ของ โชคชะตาปัญหาชีวิต สิ่งที่ มีคนไปทำลับหลังแล้วมันเกิด พลาดท่า แล้วคุณจะต้องมาเป็นแพะรับบาปในการแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ มันเป็นเรื่องน่าเบื่อค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องจำยอมแล้วก็ต้องเหมือนเข้าไปช่วย และบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เราจะต้องไปหยิบยื่นให้กับเขาด้วย โดยที่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราก่อ แต่ก็เอากระดูกมาแขวนคอซะอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าคราวนี้มันเหมือนกับ มันก็เป็นความทรงจำดีๆ ความผูกพันอะไรพวกเนี้ยที่ มันก็ตัดกันไม่ได้เนาะ สุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าคุณมีเจตจำนงในการเลือกนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตามค่ะ ขอให้เคลียร์ความคิดตัวเองให้ผ่านก่อนนะ เพราะว่าความคิดมันคือชีวิตเราเองอะค่ะ ถ้าหากเรารู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เลวร้าย แน่นอนว่าเราจะไม่มีความสุข เราจะไม่มีกำลังใจที่จะไปแก้ปัญหาหรือช่วยเหลือใคร เราอาจจะโทษเขาว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง แต่ว่าถ้าหากเราเคลียร์ความคิดได้นะคะ เราจะรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ เราสามารถจะจัดการได้นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรผ่านเข้ามา เหมือนกับ Divine นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณ และเขาจะคอยชี้นำเส้นทางที่จะเป็นทางแก้ปัญหาหรือว่าการออกจากปัญหา แต่คราวนี้จิตใจของคุณนะจะต้องผ่านก่อนปัญหาถึงจะแก้ได้นะคะ ถ้าหากจิตใจของเราเต็มไปด้วยความทุกข์ แน่นอนว่าหนทางจะไม่บังเกิดค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรเราก็จะไม่ได้ยิน ก็จะไม่สัมผัสถึง แต่เมื่อไหร่ที่เราปลดล็อกความทุกข์ในใจเราได้ รอคอยจังหวะเวลาและโอกาสได้ ความคิดที่ผ่านตรงนี้เนี่ยแหละ มันจะทำให้เราแก้โจทย์ในชีวิตได้นะคะ และเราจะไม่ต้องวนเวียนกลับมาเจอปัญหาเก่าๆ ความลับ สิ่งที่เป็นการหลอกลวง การฉ้อโกง หรือว่าปัญหาที่เกิดจากคนที่อายุน้อยกว่าในครอบครัว หรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ มันเป็นความเกี่ยวข้องกับเพื่อนกับครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ และมันไม่ใช่สิ่งที่เราปฏิเสธได้ด้วย แต่ขอให้ผ่านที่จิตใจและความคิดนะคะ แล้วปัญหาข้างนอกเราจะช่วยเหลือเขาได้ และเราจะไม่รู้สึกว่าการช่วยเนี้ยมันเป็นอกุศลในใจเราอะ บางครั้งเราทำความดีนะคะ แต่ความดีมันไม่บังเกิดทั้งข้างนอกและข้างใน เพราะว่าเราไปช่วยด้วยจิตใจที่เป็นทุกข์ แล้วอีกฝ่ายก็ไม่ได้เห็นความดีของเราด้วย เพราะงั้นสิ่งนี้มันจึงทำให้เกิดอกุศลในจิต มันทำให้จิตเรามีแต่ความเศร้าหมอง ช่วยเขาแล้วได้บาปเนี่ยไม่โอเคนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนความคิดให้จิตแจ่มใส ถ้าหากเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายขอให้เราเลือกความคิดเนี่ยแหละค่ะ เจตจำนงของเราอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราเลือกได้ แต่ความคิดเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่ายังไงเราก็ปฏิเสธการรับผิดชอบด้วยตัวเราเองไม่ได้นะคะ เพราะงั้นคิดให้ผ่านค่ะ คิดให้เคลียร์ คิดให้ใจเป็นกุศล ถ้าหากเราหนีไม่ได้แล้ว ขอให้เผชิญหน้าด้วยความมั่นใจนะคะว่าทุกสิ่งที่คุณทำมันจะนำผลดีให้กับคุณในชีวิตและจิตใจของคุณให้ได้ เมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบนี้นะคะ จิตใจของคุณเป็นสุข ความพยายามของคุณมันไม่สูญเปล่าค่ะ เชื่อว่ากฎของความเท่าเทียมเนี่ยมีอยู่เสมอนะ เราช่วยใครออกไปด้วยจิตใจที่ดีงาม แน่นอนว่าเราจะได้รับพลังงานสั่นสะเทือนที่ดีงามเหล่านั้นกลับคืนมา แต่ถ้าหากเราช่วยแล้วเป็นทุกข์ มันอาจจะทำให้เราไม่ได้รับทั้งพลังงานสั่นสะเทือนที่ดี แล้วก็ความสุขในชีวิตนะคะ เพราะงั้นอยากให้ clearing ที่จิตใจก่อน เพื่อให้ใจของเราเนี่ยเป็นกุศลให้มากที่สุด แล้วการทำบุญของเราอะค่ะ มันจะก่อบุญและก่อผลประโยชน์ในพลังงานภายในของเรา เพราะงั้นไม่ว่าคุณจะติดปัญหาประเด็นดราม่า การเคลียร์เอกสารสัญญา การแยกทาง หรือการจัดสรรมรดกหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุณต้องไปรับผิดชอบเรื่องชาวบ้าน ที่คุณไม่สามารถจะ ปฏิเสธได้ด้วย ขอให้เคลียร์ที่จิตใจก่อนค่ะ ใจเราผ่านทุกอย่างผ่านหมดนะคะ ใครที่ยังรู้สึก สับสนและกังวลใจนะคะ ยังเคลียร์ความรู้สึกไม่ได้ แนะนำมารับการโค้ชหรือการดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ตามข้อมูลที่ใส่ไว้ข้างล่างเลย ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ